ฟังคำตอบชมพู่อารยาหลังถูกชาวเน็ตถาม คอน้องพายุหายไปไหน เรียกได้ว่าเป็นซุปตาวัยจิ๋วที่เป็นขวัญใจผู้คนกว่าค่อนประเทศเลยทีเดียวสำหรับลูกชายฝาแฝดของซุปตาสาวสุดฮอตชมพู่อารยาสำหรับน้องสายฟ้าพายุ โดยเฉพาะลีลาการหม่ำๆของน้องพายุที่จะเป็นที่ถูกอกถูกใจสาวกนักกินอยู่ไม่น้อย ล่าสุดว่าที่คุณแม่ลูกสามก็ได้ลงภาพน้องพายุแบบรัวๆ โดยในภาพนั้นน้องพายุกำลังเปิดคอร์สสูบน้ำช็อกโกแลตแก้วโตอยู่ ทำเอาหลายคนเข้ามาคอมเมนต์แซวเต้าอ้วนยุกันอย่างมากมาย แต่หนึ่งในนั้นได้ถามถึงคอน้องพายุว่าไหนคอยาว ซึ่งสาวชมพู่เองก็ได้ตอบกลับคอมเมนต์ว่ามันเป็นอดีตไปแล้ว งานนี้ทำเอาถึงกับต้องหันกลับไปซูมคอเต้าอ้วนยุกันเลยทีเดียว ซึ่งทางนี้ก็เห็นด้วยกับแม่ชมว่าน่าจะเป็นอดีตที่ผ่านมานานแล้ว ณ จุดนี้ขอโฟกัสที่มืออวบๆของน้องพายุแทนบอกเลยว่าเห็นมืออวบๆแล้วน่าเอ็นดูไม่ไหวเลยทีเดียว ขอขอบคุณภาพน้องพายุ ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวอันดับแซ่บค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ